สวยฟัง เยี่ยม มาคนแรก ผู้ยกมา ยังไม่เปลี่ยน แต่สกิดเปิดทาง เขาฟางไหลเอาครับ สวยครับ ใครครับผู้ยิงน้องเขาฟางครับ ผู้ นักกีฬาใหม่ครับ น้องเขาฟาง <laughs> ผู้ สวย เปลี่ยนไหมอ่ะเก้า เก้า ตกหน้าครับ ตีไม่ถึงแต่ลายตรงข้าวฟ่างวางเข้ามา อยากไปแข่งของตะลุมาครับ
ยกอยู่
มีรายการโอเพ่นอยู่ข้าวฟ่างวางดีครับ
ไม่ลอย
โอ้3เข้า3 100%ปีนะครับ ไม่เกิน16ปีนะครับ เล่นฟรี มี โอ้โห9ตีติดได้3ครับลูกนี้ ข้าวฟ่างบอกว่ายืนครับระยะนี้ครับ ปล่อยไหลมานี่ครับ โอ้โห ถ้าโยนอาจจะไม่ ไว้ก่อนครับ โอ้โหลูกนี้ยกร้อยมาสกูแบ็กฉีกข้าง ก็ฟังใช้สมาธิครับ ไม่คุยใช้สมาธิครับนี่ครับ สวยครับ โอ้โห10 เต็ม 10ครับ นี่วาง5ลูกเข้า5ลูกแล้ว ยกลอยมาใหม่เต็มเหล็กเหมือนกันครับ
เล่นปรับตามสนามเอา
ชี้สวย
ปรับตามสนามก็ได้นะ
เอาปรับตามสนามถูกแล้วชี้
ได้
วางมาเปลี่ยนเลยไม่ต้องตีชี้2แต้ม
ปรับตามสนาม สวยแล้ว
สวย นี่เอาผลชี้เห็นไหม3แต้มคะแนนไล่มาติดๆเป็น3-4สวย นั่นแหละ เปลี่ยนแล้ว ยกมาไม่ออก แก่น สวย น้ำหนัก ไม่ถึง นั่นแหละ ไม่เป็นไร เฮ้ย ได้4เลยอ่ะ แต่ถ้าลูกมันใกล้กว่านี้เราค่อยนั่งวางเอา
2 แต้มอ่ะ
ยากอยู่ ตีอีกลูกหนึ่งให้ฟังเข้าช่วย
ทั้งวันแดกแต่ลิเวอร์แดกข้าว
ลีลาอะไรมากใส่ไปเลย เอามาสนามนี้อาจจะ สนามนี้ก็ drop ได้นะ ถ้าชี้ drop ให้ถึงแล้วให้หยุด ทำได้เหมือนกันตั้งใจตีแก่นหรอก เอาชี้ มีเสียงกระซิบบอกว่าลายเดิมลูกนี้ได้ไหม ฮาร์ปมาฮาร์ปไหลมาเลย ใกล้อ่ะ
ดีคุมโซนดี
พุ่งใส่เหมือนเดิม ขอแค่ลายตรงไว้ก่อน นั่นแหละนี่ต้องพุ่งใส่ครับโอ้โหไม้ออกสองไม้แล้ว โอ้สวนคืนเอาถือว่าตัดแต้ม วางเอาแค่ผลถูกแล้วชิ ก้าวเหมือนเดิม เขาจะตีก็ช่างเขา ก้าวพุ่งใส่ติด แบบใหม่ครับก้าว
เปลี่ยน
ห่างเหมือนกัน
โคตรแหลม
เขาหมดแล้วก้าวเขาหมดยัง
เหลือหนึ่งไว้เนี่ยบุกไปข้างในมาก
เอาครับภูจอมตีครับ ยกมาลายตรงไว้ก่อน ยกมาเอาใกล้กว่าเดิม
อะไรวะ
ตีไม่ได้แล้ว ครูปิดเทอมยังสำหรับครูยังไม่ปิดนะครับแต่นักเรียนปิดไปแล้วครับ ที่ฟังครู
ติดโป้ง
ชี้ก็แค่
ไม่ได้ใช้นิ้วโป้งเลย
ซ้าย
เปิดมือไปอ่ะชี้
เวลาเปิดแล้วมันเปิดอย่างเงี้ยมันก็ต้องติดโป้งมึง
กูใช้แค่ 3 นิ้ว
คือยกอะ half drop อะ
คู่กูมาล้าง นี่ไม่ใช่คู่กูเฉยๆ
แอปฟ้าครับ แอปสีฟ้าครับ9